ก็ไปก็เป็นห้องโถงครับมีขนาดอยู่ที่4 คูณ 7 เมตรนะครับ นี่นะครับ ใหญ่มากครับท่านผู้ชมในงบประมาณ 350,000นะครับ ด้านนี้ด้านขวามือนะครับมาดูด้านขวามือนะครับก็เป็นห้องนอนนะครับมีอยู่2ห้องนะครับ เข้าไปก็เป็นห้องนอนขนาด4 คูณ 3 เมตร 50นะครับ ในส่วนของห้องโถงก็จะมีหน้าต่างอยู่2ด้านนะครับแล้วก็จะมีประตูอยู่ ด้านหน้านะครับก็จะค่อนข้างที่จะปลอดโปร่งมากครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ channel บ้านสวนห้วยจระเข้มากนะครับช่องที่จะพาท่านผู้ชมไปหาไอเดียการสร้างบ้านหาช่างสร้างบ้านหาผู้รับเหมาสร้างบ้านนะครับแล้วก็สำหรับคนที่รักบ้านนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่ที่บ้านสแกซำตำบลสแกซำอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่หน้าบ้านของคุณจอร์จนะครับ ก็บ้านนี้ก็เป็นบ้านโมเดิร์นนะครับหลังคา3 step นะครับมีมูลค่าอยู่ที่ 350,000 บาทท่านผู้ชมราคานี้เป็นราคาจริงนะครับท่านผู้ชมหากท่านผู้ชมมีข้อสงสัยว่าราคานี้จริงหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็สอบถามไปได้นะครับผมจะขึ้นเบอร์โทรไปให้นะครับอยู่ใต้คลิปนะครับ บ้านนี้เป็นบ้านทรงโมเดิร์นนะครับหลังคา3 step นะครับมีหลังคา step ระเบียงหลังคาตัวบ้านแล้วก็หลังคา ห้องครัวกับห้องน้ำนะครับบ้านนี้ มีความกว้างอยู่ที่8นะครับลึก 13.5 เมตรนะครับพื้นที่ใช้สอย108 ตารางเมตรนะครับมูลค่า 350,000 บาทราคาจริงนะครับท่านผู้ชมก็เป็นราคาช่างครับเพราะว่าบ้านนี้ก็เป็นบ้านช่างนะครับบุคคลทั่วไปที่สนใจจะสร้างบ้านก็ราคาก็จะอยู่ประมาณ 450,000 ครับท่านผู้ชมประมาณนี้นะครับก็ยังไม่แพงนะครับวันนี้เราก็มารีวิวให้ดูนะครับบ้านช่างนะครับเรามาดูในส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะครับก็จะมีประตูบานเลื่อนนะครับอยู่1บานครับเป็นทางเข้านะครับมีความกว้างอยู่ที่3 เมตรสูง2 เมตร 50นะครับ ก็จะมีบานช่องแสงอยู่ซ้ายขวาแล้วก็จะมีบานช่องแสงอยู่ด้านบนนะครับอยู่4ช่องนะครับในส่วนของตรงกลาง2บานนั้นเลื่อนไปมาซ้ายขวานะครับท่านผู้ชมด้านนี้จะเป็นด้านห้องโถงนะครับด้านห้องโถงจะมีความกว้างอยู่ที่4 คูณ 7 เมตรนะครับ ด้านนู้นจะเป็นด้านห้องนอนนะครับ หน้าต่างตรงนั้นจะมีความยาวอยู่ที่1เมตร80สูง1เมตร10เซนติเมตรนะครับท่านผู้ชม ในแต่ละล็อกของตัวบ้านจะมีความกว้างอยู่ที่4เมตร4เมตรนะครับรวมเป็น8เมตรตรงนี้กว้างอยู่ที่4เมตรนะครับ ตรงนี้3เมตร50 3เมตร50ด้านหลังตรงนั้น2เมตร50นะครับเป็นด้านของครัวและก็ห้องน้ำนะครับ บ้านนี้ก็จะสูงอยู่ที่50เซนติเมตรนะครับสูงจากพื้นดินไปยังในตัวของพื้นบ้านนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ บ้านนี้มีอยู่2ห้องนอนนะครับ1ห้องน้ำ2ห้องโถง1ห้องครัวแล้วก็ มี1ระเบียงนะครับแล้วก็เฉลียงหน้าบ้านนะครับอย่างที่เห็นนะครับ ก็วันนี้ก็มารีวิวบ้านช่างนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ช่างก็รับทำฝ้าด้วยนะครับเรามาดูผลงานช่างกันนะครับ อันนี้คือฝ้า ดอกไม้ครับท่านผู้ชมสวยงามมากเลยครับ นี่นะครับหากใครสนใจก็ติดต่อไปได้นะครับ ช่างจอร์ดนะครับรับทำฝ้านะครับ แล้วก็เป็นเพราะเจ้าของผลงานบ้านหลังนี้ด้วยนะครับ ก็จะมีบันไดนะครับ3ขั้นนะครับไม่มีจมูกนะครับ ในส่วนของพื้นตรงนี้เป็นพื้นผิวหยาบขนาด40x40นะครับ สีเทานะครับ ตรงนั้นก็เป็นระเบียงครับท่านผู้ชมมีขนาดอยู่ที่3 x 4 เมตรนะครับ เป็นระเบียง พื้นกระเบื้องนะครับ ทั่วไปขนาด60 x 60นะครับ ลายไม้นะครับท่านผู้ชมในส่วนของระเบียงกันตกก็เป็นระเบียง เหล็กกล่องนะครับแล้วก็มีเหล็กตะแกรงด้วยนะครับโอ้ลิ้นพันกันขออภัยด้วยครับมีเหล็กตะแกรงด้วยนะครับก็ทาสีดำนะครับในสไตล์ของบ้านโมเดิร์นนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กกล่องนะครับ3คูณนิ้วครึ่งนะครับ เหล็กกล่อง2คูณนิ้วนะครับแล้วก็ตะแกรงนะครับ ประมาณนี้นะครับก็รอบเลยนะครับรอบระเบียงด้านหน้าของบ้านเลยนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของด้านหน้าของห้องนอนนะครับ ก็จะตกแต่งด้วยไม้ฝานะครับไม้ฝาเทียมนะครับ แต่ยังไม่ทำเสร็จนะครับบ้านหลังนี้ก็แต่ก็เกือบเสร็จแล้วครับเกือบ 100% แล้วประมาณ 80% นะครับ หน้าต่างตรงนี้ก็อย่างที่เกริ่นไว้ต้นรายการนะครับ ยาวเมตร80สูงเมตร10นะครับเซนติเมตรนะครับ ตกแต่งด้วยไม้ฝา2ด้านเลยนะครับ นี่ครับ ฝ้าก็เป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ระแนงตกแต่งนะครับ เหล็กกล่อง2คูณ1นะครับ ก็ ใส่ตะแกรงเหล็กนะครับทาสีแดงนะครับ ตรงนี้ก็ตกแต่งเช่นเดียวกันแต่ยังไม่ทาสีนะครับท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นเหล็กกล่องนะครับ ขนาด หน้า4เลยนะครับ4คูณ4คูณนิ้วครึ่งเลยนะครับท่านผู้ชม เหล็กกล่องหน้า4เหล็กกล่องกาวไนท์นะครับ แล้วก็มีตึกตะแกรงนะครับ ตกแต่งประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปในตัวบ้านกันนะครับ ก็จะเป็นประตูบานเลื่อนนะครับ เลื่อนสลับซ้ายขวานะครับ แต่ตอนนี้ล็อกด้านนี้ล็อกอยู่นะครับ เลื่อนได้เฉพาะด้านนี้นะครับ เข้าไปก็เป็นห้องโถงครับ มีขนาดอยู่ที่4คูณ7เมตรนะครับ นี่นะครับ ใหญ่มากครับท่านผู้ชมในงบประมาณ 350,000นะครับ ราคานี้จริงนะครับถ้าผมหากใครมีข้อสงสัยหรือว่า อยากจะสอบถามก็ติดต่อได้ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้เลยนะครับ กว้าง7คูณ4นะครับ เอาดูในส่วนของฝ้าครับ เป็นฝ้าหลุมนะครับ2 step นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็บ้านนี้เป็นบ้านช่างนะครับ ก็มีโคมไฟดาวไลท์นะครับ LED อยู่4มุมนะครับ ตรงกลางก็เป็นโคมไฟดาวไลท์นะครับ4นิ้วนะครับ LED นะครับเข้าไปก็เป็นห้องโถง ด้านนี้ด้านขวามือนะครับ มาดูด้านขวามือนะครับ ก็เป็นห้องนอนนะครับ มีอยู่2ห้องนะครับ เป็นประตูไม้นะครับ ขนาด80สูง2เมตรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบานพับผีเสื้อนะครับสแตนเลสนะครับ ไม่ต้องสกัดนะครับ ไม่ต้องอะไรนะครับ เข้าไปก็เป็นห้องนอนขนาด4คูณ3เมตร50นะครับ เปิดไฟหน่อยครับนี่ครับ พื้นก็เป็นกระเบื้องนะครับ ขนาด60คูณ60เป็นกระเบื้องทั่วไปนะครับ เป็นลายไม้นะครับ หน้าต่างตรงนี้จะมีความยาวอยู่ที่เมตร20คูณเมตร10เซนติเมตรนะครับอลูมิเนียมอบขาวกระจกใสเขียวนะครับ ด้านนี้ก็จะมีหน้าต่างอยู่2ด้านนะครับ ก็ปลอดโปร่งนะครับ ถ้าเราเปิดหน้าต่าง2ด้านก็จะทำให้ลม flow ในห้องดีขึ้นนะครับ ฝ้าก็เป็นฝ้าฉาบเรียบโคมไฟดาวไลท์ LED 1โคมนะครับ ต่อไปเราดูในส่วนของ ห้องนอนห้องที่2กันครับ สเปคเดียวกันเลยนะครับ ประตูนะครับ บานไม้นะครับลายโมเดิร์นนะครับ ขนาด80สูง2เมตรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกบิดก้านโยกเขาควายนะครับ เข้าไปก็สเปคเดียวกันแต่ด้านนี้จะมีหน้าต่างอยู่ช่องเดียวนะครับ ก็จะทึบกว่าด้านห้องนอนด้านแรกห้องแรกนะครับ ของตัวบ้านนะครับ ขนาดหน้าต่างตรงนี้ก็เมตร20นะครับ สูงเมตร10เซนติเมตรนะครับ ห้องนี้ก็จะทาสีชมพูนะครับ ผนังนะครับในส่วนของผนังนะครับ นอกนั้นก็ detail เดียวกันหมดเลยนะครับ พื้นก็เป็นพื้นกระเบื้องลายไม้นะครับ ขนาดเดียวกันครับ4 คูณ 3 เมตร 50ครับ ก็งานยังไม่เสร็จดีเต็มร้อยนะครับเพราะว่าเป็นบ้าน ช่างด้วยแล้วก็กำลังอยู่ในช่วงก่อสร้างนะครับ ในส่วนของห้องโถงก็จะมีหน้าต่างอยู่2ด้านนะครับแล้วก็จะมีประตูอยู่ ด้านหน้านะครับก็จะค่อนข้างที่จะปลอดโปร่งมากครับ หน้าต่างตรงนี้ก็สเปคเดิมนะครับ ยาวเมตร 20สูงเมตร 10นะครับ เราดูภาพรวมของห้องโถงกันนะครับ ต่อไปเรามาดูส่วนของห้องครัวกับห้องน้ำกันต่อนะครับ ก็จะอยู่ด้านหลังนะครับที่ด้านทิศตะวันตกนะครับบ้านนี้ก็จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ อันนี้เป็นประตูไปยังห้องครัวกับห้องน้ำนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีเคาน์เตอร์แล้วก็ชักโครกนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นประตูลายโมเดิร์นนะครับ ลูกบิดก้านโยกนะครับเขาควายนะครับเปิดเข้าไปก็เป็นขนาด ห้องครัวที่มีขนาดอยู่ที่2 เมตร 50นะครับตรงนี้นะครับ2 เมตร 50นะครับ กว้าง2 เมตร 50นะครับ แล้วก็ยาว6เมตรก็ยาว6 เมตร 50นะครับท่านผู้ชม ยาว6 เมตร 50นะครับ นี่ครับ ดูภาพรวมห้องครัวนะครับก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ หน้าต่างบานเลื่อนนะครับ มีอยู่2ช่องนะครับ ฝ้าฉาบเรียบโคมไฟดาวไลท์ LED 2 ดวงนะครับ เราดูในส่วนของห้องน้ำกันนะครับมีขนาดอยู่ที่2 เมตร 50 คูณ 2 เมตรนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นประตู UPVC ขนาด70 สูง 2 เมตรนะครับ นี่ครับผนังตกแต่งได้โมเดิร์นมากครับ ดูเป็นไอเดียได้นะครับก็เป็น หน้าต่างช่องแสงนะครับบานเกล็ดบานซ้อนนะครับ กรุด้วยกระเบื้องบุผนังนะครับขนาด40 คูณ 40นะครับสลับด้วย กระเบื้องกรุผนังขนาด40 คูณ 10สีเทาเข้มนะครับ มานี้นะครับอันนี้คือห้องน้ำ นะครับ ก็ยังไม่ได้ใส่ชักโครกนะครับท่านผู้ชม ก็มารีวิวให้ดูก่อนแล้วครับ ในส่วนของพื้นก็เป็นกระเบื้องผิวหยาบขนาด30 คูณ 30นะครับ ตรงนี้ก็จะมีธรณีนะครับ ธรณีประตูนะครับ เสริมอีกชั้นหนึ่งนะครับ แต่ห้องน้ำก็ต่ำจากตัวบ้านแล้วครับ ประมาณ5 เซนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับช่องบ้านสวนห้อยจระเข้มากนะครับก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับอย่าลืมกด subscribe ให้กับช่องบ้านสวนห้อยจระเข้มากกันด้วยนะครับแล้วกดสั่นกระดิ่งให้กับช่องด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนทุกท่านนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ